แต่ว่าพระพุทธเจ้าเห็นแล้วพระองค์ทรงเห็นแล้วว่า ความเกิดก็เป็นเหตุให้เกิดความ แก่ความเจ็บและความตาย นะ ที่ตายเนี่ยที่แก่ที่เจ็บที่ตายเพราะว่าเกิดใช่หรือไม่ เพราะมีความเกิดจึงมีความ แก่ความเจ็บและความตาย เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลกันเพราะว่าสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึง มีเพราะมีความเกิดจึงมีความแก่ ความเจ็บและความตาย เพราะนั้นพระองค์จึงทรงไปหาเหตุนะ อะไรที่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมานะไปทรงไปตามถึงเหตุนะอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดการเกิดไปตามไปถึงตรงนี้เลยนะ อะไรคือเชื้อของการเกิด เพราะว่าความเกิดเนี่ย ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็ เป็นทุกข์ ใช่ไหม ความเกิดก็เป็นทุกข์เราไปดูก็ได้เนาะ เกิดในครรภ์ไปนอนอยู่ในครรภ์ตั้งหลายเดือน นอนห้องแคบๆด้วยนอนห้องแคบๆมีน้ำด้วยนะ น้ำคร่ำน้ำเลือด บางครั้งขี้ใส่ในน้ำอีกต่างหากเนาะ มีโมกมีพูดอยู่ในนั้น เพราะนั้นเนี่ย นอนแช่อยู่ในนั้นไม่ได้ใช่ความสุขเนาะใช่ไหม การเกิดมาไม่ได้ใช่ความสุข พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้การเกิดก็เป็นทุกข์ เพราะนั้นเกิดมาทุกข์หรือสุข ทุกข์ใช่ไหมเกิดมาเราดูก็ได้นะที่มันสุขหรือมันทุกข์ลองไปดู นะดิ้นไปเด็กดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็นอนแช่อยู่ในน้ำ บางคนเด็กบางคนก็เกิดออกมาแล้วก็สำลักน้ำคร่ำ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้อยู่ในตั้งแต่เกิดออกมา นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้การเกิดก็เป็นทุกข์ นะเกิดมาแล้วก็แก่ก็เจ็บก็ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูดีๆว่าเอ๊ะมันคือความสุขหรือความทุกข์ นะเราต้องมาพิจารณาดูนะว่า ความเกิด ก็ไม่ใช่ความเกิดจึงทำให้แก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงไปหาเหตุเนาะ อะไรที่ทำให้เกิดการเกิดเกิดขึ้นอะไรคือเหตุ ให้เกิดความเกิดเกิดขึ้น เราทราบไหม พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงค้นหาเนาะค้นหาสาเหตุว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะสัตว์มีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทั้งที่ความเกิดคืออะไร คือความทุกข์ แต่ทำไมสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงจึงเกิดมาเยอะแยะมากมายเยอะไหม สัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้เยอะไหม เยอะมาก เกิดมาแล้วก็เป็นยังไง แก่เจ็บตายใช่หรือไม่ แก่เจ็บตายพระองค์ก็ทรงย้อนนะ ก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยได้ญาณชื่อว่าญาณอะไรนะญาณแรกชื่อว่า ญาณแรกที่พระองค์ได้ในขณะที่ก่อนที่จะตรัสรู้ญาณแรกชื่อว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ทรงระลึกชาติหนหลังของพระองค์เองได้ เกิดเวียนว่ายตายเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายนะมากมายนับไม่ถ้วนตกนรกบ้างก็มี เป็นสัตว์เดรัจฉานมากมายนับไม่ถ้วนเป็นนกบ้างนกชนิดต่างๆบ้าง นะเป็นนกแขกเต้าบ้างเป็นนกยูงบ้าง เป็นนกคุ้มบ้างเยอะแยะมากมายเลยนะ เป็นสัตว์ต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นช้างบ้าง การเวียนว่ายตายเกิดต่างๆในโลกก็มีแต่เรื่องเดียวเกิดตายเกิดตายเกิดตายเกิดแก่เจ็บตายมีแต่เรื่องเดียว นะอันนี้คือของพระองค์เองนะเวียนว่ายตายเกิดเป็นสรรพสัตว์ มากมายหลายชนิดมาก นะตกนรกก็มี ยังให้เกิดความสลดสังเวช อย่างที่สองนะพระองค์ได้จูตูปปาตญาณทรงไปมองไปที่สัตว์โลกทั้งหลายเห็นการเกิดตายเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายก็มีแต่เรื่องเดียวเนาะ เป็นเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายมากมายนับไม่ถ้วนทั้งวัฏสงสารเยอะแยะมากมาย นะแล้วพระองค์ก็ทรงใคร่ครวญ ในเรื่องของเหตุให้เกิดความ เกิด อะไรคือเชื้อที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายเกิด นะพระองค์ก็ทรงไปพบ ต้นตอของวัฏสงสาร ถึงขนาดนั้นเลยนะ อย่างลงไปถึงต้นตอคือจุดเริ่มต้น ที่สุดของเบื้องต้น อย่างลงไปถึงขนาดนั้นเลย นะอะไรคือต้นตอของวัฏสงสาร นะอะไรทราบไหม คืออะไรไม่ทราบนะ คือจิตอวิชชา คือจิตอวิชชา อย่างไปถึงตรงนู้นเลยนะถึงต้นตอของวัฏสงสารก็คืออวิชชาความไม่รู้ นะมีอวิชชาเป็นตัณหา นี่แหละคือเชื้อของการเกิดที่ยัดแน่นเลยนะเป็นเชื้อที่หมักดองอยู่ในจิต นะเป็นเชื้อของการเกิดก็คือในเรื่องของตัณหาอวิชชาเป็นเชื้อของการเกิดเพราะนั้นเนี่ยเชื้อนี้พอที่จะปะทุนะพอที่จะงอกออกมาให้เกิดการแสวงหาการเกิด นะเพราะอวิชชาและตัณหาอวิชชา เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ นะนับไม่ถ้วนเลยนะ เหมือนกับเมล็ดพืช เมล็ดข้าวอย่างนี้นะ ตราบใดที่เมล็ดข้าวยังมีเชื้ออยู่เอาไปหว่านจะงอกเกิดไหม เกิดใช่ไหม เมล็ดของพืชที่เป็นมะม่วง นะถ้าเราเอาไปหว่านเอาไปปลูกเอาไปเพาะมีดินมีน้ำมีแสงแดดก็งอกขึ้นมา เมล็ดข้าว นะแต่เป็นที่ยังมีเชื้ออยู่เป็นข้าวเปลือก เราไปหว่านลงดินมีน้ำมีแสงแดดงอกไหม งอก นะ มันก็งอกขึ้นมาได้ฉันใดคือมันมีเชื้อของการเกิดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย จิตก็เหมือนกันนะ ถ้ายังมีเชื้อของการเกิดอยู่ มันก็ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเชื้อของการเกิดคืออะไร ตัณหาอวิชชา นะตัณหาอวิชชาเพราะนั้นเนี่ยจะดับความทุกข์ได้อย่างไรนะ พระองค์ก็ทรงพบแล้วว่าในเรื่องของนี้แหละคือเหตุแห่งความทุกข์ คือตัณหาความอยาก นะ ที่อยากเพราะไม่รู้เพราะนั้นเนี่ยหนทางในการที่จะออกจากทุกข์จึงเริ่มต้นจากในเรื่องของ ปัญญา ปัญญานำขึ้นมาก่อนเลยนะ หรือสัมมาทิฏฐิก็คือปัญญานำขึ้นมาก่อนเลย นะให้มีปัญญา แต่ปัญญานี่มีสามระดับนะ ปัญญาระดับที่แรกคือปัญญาที่เกิดจากการฟังการอ่าน ระดับที่สองคือการใคร่ครวญ ระดับที่สามคือการลงมือปฏิบัติเนาะ แต่ว่าเรามาฟังดูก่อนก็ได้นะว่าในเรื่องของ การที่เราจะเห็นเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจเนาะก็ต้องเห็นแบบนี้เลยนะว่าเอ๊ะ เห็นในเรื่องของทุกข์ใช่ไหม สัมมาทิฏฐิก็เห็นทุกข์เห็นทุกข์เนี่ย เรามาดูว่า เวลาจะดูทุกข์เนี่ยเราดูที่ไหน มองกลับมาดูเนาะมองกลับมาดูว่าเป็นความจริงไหม อย่างเช่นร่างกายนะร่างกายมันเป็นยังไง นั่งอยู่เฉยๆมันเป็นยังไงมันทนอยู่ในสภาพเดิมได้ไหม เดี๋ยวก็ปวดก็เมื่อยใช่หรือไม่ ต้องกลับมามองมาเห็นโทษเห็นทุกข์ของ กายนี้นะเห็นโทษเห็นทุกข์ของชีวิตนี้เนาะต้องกลับมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ร่างกายมีโทษไหม มีโทษโทษของร่างกายคืออะไร เป็นรังของโรคหรือไม่ ร่างกายเป็นรังของโรค นะ ร่างกาย ไม่เที่ยง ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปใช่ไหม อันนี้คือเรามาดูเนาะเรามาเรียนรู้ดูว่านี่มันเป็นความจริงหรือเปล่าเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันปวดมันเมื่อยไหม ปวดมันเมื่อยใช่ไหม เดี๋ยวก็ปวดหนักปวดเบาแล้วก็ปวดท้อง เดี๋ยวก็หิว เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำ นะเดี๋ยวก็เป็นโรคสารพัดโรคเลย ไม่รู้เป็นโรคอะไรบ้าง ใช่หรือไม่มีตาเดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอตาใช่ไหม มีฟันก็ไปหาหมอฟัน มีหัวใจเดี๋ยวก็เป็นโรคหัวใจ มีผิวหนังก็เป็นโรคผิวหนัง มีปอดเดี๋ยวก็เป็นโรคปอด มีขาเดี๋ยวก็ปวดขาปวดเส้นปวดเอ็นใช่ไหม มีแขนก็ปวดแขน มีหลังก็ปวดหลังเป็นโรคอะไรต่างๆเพียบเลยใช่หรือไม่ และเห็นโทษไหมของร่างกาย เห็นโทษในร่างกาย มีโทษ นะมีโทษ แล้วก็ที่สำคัญคือบอกได้ไหมบังคับได้ไหม บอกว่าอย่าแก่นะได้ไหม บอกว่าอย่าเจ็บนะก็ไม่ได้ บอกว่าอย่าตายนะได้ไหม ก็ไม่ได้ นะนี่เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นโทษตรงนี้นะ ถ้าเราไม่เห็นโทษตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นทุกข์ เพราะการ ที่จะออกจากทุกข์ได้ต้องเริ่มต้นจากการ เห็นอะไรก่อน
เห็นทุกข์
เห็นทุกข์ก่อนเนาะเห็นทุกข์เห็นสภาวะที่มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้
เจ้าค่ะ
ทุกขังอริยสัจจังก็คือว่าสภาวะที่ไม่เที่ยงไม่ทนไม่ใช่ตัวตนเราเขา มาดูร่างกายประกอบขึ้นจากอะไร ดินน้ำลมไฟ ประกอบขึ้นมาแล้วในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางก็แตกดับไปในที่สุดใช่หรือไม่ สุดท้ายร่างกายต้องแตกดับไปไหม ดับไป ดับไปทั้งหมดเลย นะดับไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาเห็นแบบนี้เนาะเห็นว่า นะในเรื่องของร่างกายที่เป็นของไม่เที่ยงต้องมาเห็นในเรื่องแบบนี้มาดูเรื่อยๆมาตามดูตามรู้มาเฝ้าดูในเรื่องของ กายนี้ใจนี้มาดูกายดูใจด้วยมาดูกายดูใจ นะเพื่ออะไร เพื่อสอนจิตสอนใจเนาะ สอนจิตสอนใจให้เกิดความรู้ความเข้าใจว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นสังขารสภาพความจริงของสังขาร มาดูความจริงของสังขารเนาะสังขารเป็นเรื่องที่น่ากลัวไหม น่ากลัวเป็นของแตกดับไหม เป็นของแตกดับ นะคือเราเห็นความทุกข์ เห็นว่ามันเป็นความทุกข์นะ เป็นความทุกข์ นะเป็นความทุกข์มันเป็นของที่ แปรปรวนเป็นของที่แตกดับสลายไปเลย นะเป็นของที่ ไม่สามารถบังคับควบคุมได้ ไม่เป็นไปตามใจหวังใช่ไหม ไม่เป็นไปตามใจหวังหวังอยากให้แก่มันก็แก่ไหม แก่หวังอยากให้เจ็บหวังอยากไม่อยากให้เจ็บมันก็เจ็บ อยากเป็นโรคนั้นโรคนี้นะบอกได้ไหม ไม่ได้ มีใครอยากให้ตายในร่างกายนี้ ไม่อยากให้ตายแต่มันก็เป็นไงตายเหมือนเดิมไหม ตายเหมือนเดิม ไม่มีใครอยากให้ร่างกายนี้ตายเลย ทุกคนอยากจะหวังอยากจะอายุยืนใช่ไหม ไม่มีใครอยากให้ร่างกายนี้ตายเลยแต่ว่าร่างกายนี้ก็เป็นไงเหมือนเดิม ตายเหมือนเดิม ทำไมมันจะเป็นอย่างนั้นล่ะ นะ
มันไม่ใช่ของเรา
เราต้องมาดูว่าธรรมชาติเราต้องมาดูมาเห็นแล้วว่ามันคือความทุกข์ มันคือความทุกข์ มันคือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งเนาะเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่ง ขึ้นมา ถ้าเราไปดูเริ่มต้นเลยนะตั้งแต่ในเรื่องของอวิชชาใจอวิชชา ใจอวิชชานี้เขาไม่รู้ นะไม่รู้ว่าสิ่งที่เกินกว่าใจหรือสิ่งที่ไม่ใช่ใจมันเป็นยังไงเขาไม่รู้เลยนะ ไม่รู้ คือไปแสวงหาสังขารเนาะ แสวงหาสิ่งที่เกินกว่าใจ คือแสวงหาสังขาร ไม่รู้ว่าสังขารนี้เป็นอย่างไร แต่ว่า พอไม่รู้นะไม่รู้จักเรื่องของสังขาร ก็ทำให้เกิดการไปแสวงหาใช่ไหม แสวงหา พอแสวงหาแล้วยังไงก็ ไม่สามารถที่จะสมหวังได้ นะเพราะกฎของธรรมชาตินะ ที่ใจอวิชชาไม่รู้คือว่าไม่รู้ว่า สังขารเป็นอย่างไรหรือไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร นะไม่รู้ว่า ธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ปรุงแต่งเป็นอย่างไรไม่รู้ นะ เพราะนั้นเองต้องมาศึกษาเรียนรู้ตรงนี้แหละมารู้ตรงนี้ว่า สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นมีความ ดับไปเป็นธรรมดา นะสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่ของใครเลยนะ และก็ไม่สามารถเป็นตัวเป็นตนได้ สิ่งปรุงแต่งคือสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สามารถที่จะเป็นตัวเป็นตนได้ เพราะอะไรจึงเป็นตัวตนไม่ได้ ไม่สามารถที่จะเป็นตัวเป็นตนได้เพราะว่าอะไร สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสังขารที่ถูกปรุงแต่งให้เกิดขึ้น ไม่สามารถเป็นตัวเป็นตนได้ เป็นตัวเป็นตนไม่ได้เลยเพราะว่าอะไร ทำไมมันแตกดับไปทำไมมันถึงไม่อยู่คงอยู่ตลอดไปทำไมร่างกายถึงไม่คงอยู่ตลอดไป ไม่เป็นสิ่งปรุงแต่งเป็นสิ่งที่ถูกทำให้เกิดขึ้น อันนี้กฎของธรรมชาตินะกฎของธรรมชาติสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะต้องแปรปรวนและแตกดับไป เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอันนี้เป็นกฎของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือจะต้องถอยออกมาแล้วนะต้องออกมาแล้ว ต้องถอยออกมาอยู่ที่ไหน ออกมาอยู่ที่ไหน ออกมาอยู่กับใจ ออกมาอยู่กับใจ นะคือไม่โหยหาก็คือไม่อยากได้อะไรแล้วเพราะสิ่งปรุงแต่งก็คือสังขารทั้งหมดทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงเป็นผิดหวัง เพราะอะไรถึงต้องผิดหวัง
เพราะไม่มีตัวตนเจ้าค่ะ
มันไม่มีอยู่จริง เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงได้ไหม
ไม่มีค่ะ
สังขารทั้งหลายทั้งปวงมีอยู่จริงได้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ถูกทำให้เกิดขึ้นสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะต้อง ดับไปเป็นธรรมดา เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีอยู่จริงไหม ไม่มีอยู่จริง มีอยู่จริงไม่ได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือกฎของธรรมชาติว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะต้องแปรปรวนแล้วก็แตกดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปแสวงหา นะทั้งหมดทั้งปวง เป็นของที่ ไม่มีอยู่จริงไม่จีรังยั่งยืนไม่มีอยู่จริง อะไรมีอยู่จริง
ใจเจ้า
ใจเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเป็นสิ่งที่มีอยู่เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องกลับมา อยู่กับใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สมมติว่าเวลาที่เรากำลังจะตาย นะสมมติหลายๆคน ไม่แน่นอนเราได้พูดเนาะ อายุเฉลี่ยของคนเราตอนนี้เท่าไหร่ ประมาณ75แต่เหลือเวลาอีกเท่าไหร่
10 ปีเจ้าค่ะ
ไม่แน่นะ ไม่แน่เพราะบางคนอาจจะน้อยกว่านั้นนะใช่ไหม บางคนหลายๆคนน้อยกว่านั้นนะ75นี่คือเฉลี่ย แสดงว่าส่วนหนึ่งอาจจะ น้อยกว่านั้นใช่ไหม แล้วก็เห็นว่าบางคนเด็กก็ตายวัยรุ่นก็ตายก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมอยู่เสมอว่าถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะทำใจอย่างไรหรือวางใจอย่างไร อันนี้คือต้องเตรียมความพร้อมอะไรเป็นเครื่องอยู่เครื่องระลึกรู้ของใจ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือต้องเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ ว่า พอถึงตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเราจะสามารถที่จะทำใจได้ไหม กลับมาอยู่กับใจไม่ต้องไปแสวงหาอะไรอีกแล้วเนาะ กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว พร้อมที่จะปล่อยพร้อมที่จะวาง หรืออย่างน้อยที่สุดนะก็มีเครื่องระลึกรู้ มีเครื่องระลึกรู้ของจิต นะเครื่องระลึกของสติ เอากุศลมาเป็นเครื่องระลึกรู้เนาะอย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็นเครื่องระลึกรู้ อะไรบ้าง สมมติว่าเรากำลังจะตายสมมติว่าวันนี้ตายเนาะสมมติ วันนี้พญามัจจุราชมาเอาไปพร้อมให้ลูกไป นะ ความตายเกิดขึ้นวันนี้เป็นไปได้ไหม ได้เหมือนอย่าง ลุงประยูรใช่ไหมมาสวดมนต์กันดีๆ ไปเลยไหม ไปเลย ไม่มีอะไรบอกเลยเวลาบอกเลยไปได้เพราะนั้นเนี่ยเราจึงต้องซ้อมอยู่เสมอว่าถ้าตอนนั้นเกิดขึ้นอยู่ร่างกายหายไปก็ตกใจไหม เกิดร่างกายหายไปตกใจไหม
ไม่ตกใจค่ะ
เอาอะไรเป็นเครื่องระลึกรู้เป็นเครื่องอยู่
ใจค่ะ
กลับมาอยู่กับใจมันรู้สึกตัว นะกลับมาอยู่กับใจ เนาะ หรือถ้ามันตกใจมันมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นนะสมมติว่าในขณะนั้นมันมีความกลัวเกิดขึ้นมีอารมณ์เกิดขึ้น นะเราจะทำยังไงตอนนั้นในขณะนั้น กลับมารู้สึกตัวหรือมีเครื่องระลึกรู้ของจิต เครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ เช่นมันนึกถึงบุญกุศลก็ได้ แต่ว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นของที่ไม่มีอยู่จริงเนาะ แม้กระทั่งบุญกุศลก็ไม่มีอยู่จริงคือเราพิจารณาต่อก็ได้นะสมมติว่าเรายังไม่จบเรื่องของ วัฏสงสารคือยังไม่หมดจากความหลงเนาะ เราจะกุศลก่อนให้ได้ก่อนไปเป็นเทวดาให้ได้ก่อนแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมต่อในเทวโลกก่อน หรือถ้าเป็นพรหมโลกก็คือว่าจะต้องจับในเรื่องของพรหมวิหารธรรมแล้วมีเมตตาจิต อันนี้คือไปเทวโลกเลยแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมต่ออารมณ์ทั้งหลายไม่มีอยู่จริงนะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่ถึงพ้นไปแล้วคือท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรแล้วเนาะก็คือว่าอันนี้คือไม่ต้องพิจารณาอะไรแล้วถ้ายังมีความอยากความยึดอยู่ก็ต้องไปพิจารณาต่อ ใช่ไหม เพราะว่าเชื้อของการเกิดก็คืออะไร ตัณหามันยังมีความอยากความยึดในอารมณ์คือยังไม่รู้แจ้ง ยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา ใช่ไหม จิตสามารถที่จะไปหาอะไรได้ไหม ไปหาอะไรได้ไหมจิตสามารถไปหาอะไรได้ไหม ไม่ได้เลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกินจากใจที่ไม่ใช่ใจเป็นอะไร เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดเลยเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งทั้งหมดเลย ไม่ได้มีอะไรอยู่เดิมนะก็ไปดูปฏิจจสมุปบาท ว่า สังขารนี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะ สังขารเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เพราะอะไรจึงมีสังขาร ทำไมจะปรุงแต่ง ทำไมจะปรุงแต่งขึ้นมานะ ก็เพราะความอยาก
ใจเข้าไปยึด ความอยาก
เพราะความอยากได้สิ่งที่สิ่งคือมันไม่รู้ว่าสิ่งหนึ่งคืออะไรก็เลยคิดขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็สร้างสังขารขึ้นมา พอสร้างสังขารขึ้นมาได้ดีใจไหม ดีใจหลงไหลแล้วก็เข้าไปครองนะก็วิญญาณก็คืออย่างนึงก็เข้าไปครองในเรื่องของธาตุของขันธ์ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนั้นเนี่ยมีอยู่จริงได้ไหม ไม่ได้เลยนะ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะต้องดับไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง มาใคร่ครวญเนาะมาดูว่ามันแสวงหาสิ่งใดไม่ได้เลยเนาะ คือ ไม่สามารถที่จะไปแสวงหาอะไรได้เลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดเลย เพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องพิจารณาให้เห็นตรงนี้นะ จึงจะสามารถที่จะออกจากในเรื่องของ อันนี้คือทางออกเนาะ ว่านี่คือทางออกนะ จึงจะสามารถออกจากวัฏสงสารได้ จะออกได้จะต้องดับ ตัณหา ตัณหาคือความอยากตัณหาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจ ใจไปหาอะไร ใจแสวงหาอะไร ฮะ
แสวงหาความสุขค่ะ
มันมีไหมล่ะความสุขมันมีไหม ไม่มี มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ใช่หรือไม่มีแต่สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามีแต่สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงไอ้ที่ไปแสวงหามีอยู่จริงไหม ไม่มีอยู่จริงเลยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือสิ่ง
ที่ปรุงแต่ง
ปรุงแต่งคือสังขารคือสิ่งปรุงแต่งคือสิ่งที่ถูกทำให้เกิดขึ้นสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้น
ก็ดับไป
แปรปรวนและก็ดับไปเนาะเพราะนั้นเนี่ย การที่เราจะสิ้นตัณหาได้สิ้นความอยากได้ต้องเห็นอะไร
เห็นความจริง
เห็นความจริงรู้แจ้งเห็นจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนาะ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็น
อนัตตา
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ทุกขังอนัตตา
ต้องเห็นแบบนี้นะ จึงสามารถที่จะละความอยากได้ อย่างเช่นในเรื่องของร่างกายร่างกายก็เป็นยังไงเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงอยู่เหมือนเดิมได้ไหมสภาพเดิมได้ไหม ไม่ได้แตกดับไปไหม แตกดับไปมีตัวมีตนไหม ไม่มีตัวมีตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์เนาะเป็นเพียงแค่ธาตุ ดินน้ำลมไฟใช่ไหมเกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลางและแตกดับไปในที่สุด นี่คือเรามาเห็นความจริงของสิ่งเหล่านี้นะของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องพิจารณาให้เห็น ให้มันดับในเรื่องของ ตัณหา เพราะตัณหาคือ เหตุแห่งความทุกข์มันหาอะไรหาความสุขมันมีไหมล่ะความสุขมันมีไหม ความสุขมีไหมในโลกนี้ ความสุขอยู่ที่ไหนที่บอกว่ามีความสุข แต่ว่าถ้าไปแสวงหาภายนอกมันมีความสุข นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแปรปรวนและดับไปเสียงสังเกตว่าเสียงเกิดแล้วก็ดับไหม ดับ ร่างกาย คนนั้นคนนี้ที่เราไปหลงรักเกิดแก่เจ็บตายไหม แปรปรวนทั้งหมดเลยแตกดับไปทั้งหมดเลย สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปแสวงหาบนโลกนี้ โลกใบนี้คืออะไร สิ่งปรุงแต่งนะ โลกและชีวิตคือ สิ่งปรุงแต่งทั้งหมดเลยมีอยู่จริงไหม ไม่มีอยู่จริงเป็นสิ่งไร้สาระเป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็ ดับไปไม่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นแบบนี้เรื่อยๆเนาะเห็นถึงความไร้สาระของสิ่งต่างๆว่าเป็นเพียงแค่ มายา เป็นมโนมายา เป็นมายาแสวงหลอกให้ต้องแสวงหาเป็นมโนมายา นะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมายาภาพเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ไม่มีอะไรอยู่จริงเลยนะ ทุกอย่างก็เพียงแค่เป็นเพียงแค่ สิ่งปรุงแต่งทั้งหมดเลยเนาะ สังขาร อย่างโลกนี้ก็เกิดมาจากดินน้ำลมไฟใช่ไหม ร่างกายนี้มาจากไหน ดินน้ำลมไฟเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามกฎของธรรมชาติ มีอยู่จริงได้ไหม ไม่ได้เลยนะ มีอยู่จริงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือ เราต้องมาพิจารณาอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของปัญญานะ ปัญญามีกี่ระดับนะปัญญา สามระดับนะตั้งแต่ปัญญาที่ได้ยินได้ฟัง ให้ควรดูเป็นความจริงไหม เป็นความจริงไหม เป็นความจริงแล้วก็มาภาวนามาภาวนาก็คือว่ามีสติ มาเจริญสติในการที่จะดูกายดูใจอันนี้คือระดับของการภาวนา คือมาเรียนรู้ก็มาดูเอาว่ามันเป็นยังไงบ้างอาการของกายและใจเป็นยังไงบ้าง ก็มาดูเอาเนาะมีสติและรู้ ไม่ใช่ระดับของการคิดนะ เป็นระดับของในเรื่องของการที่เข้าไปดูเข้าไปรู้ด้วยสติ ไม่ใช่ระดับของการคิดแล้วนะ ไม่ใช่ระดับของเหตุผลแต่เป็นระดับของการเข้าไปดูเข้าไปรู้ด้วยสติด้วยใจเอาใจเข้าไปดูเข้าไปรู้ ไปเรียนรู้ดูกายและใจเราเป็นตรงนี้เนาะ นี่คือในเรื่องของสัมมาทิฏฐิ เรามาดูตรงนี้ ดูเพื่อให้เกิดความ เบื่อหน่ายคลายกำหนัดให้เกิดคลายจากความหลง หลงรักหลงยินดี ใช่หรือไม่ เวลาเราเห็นเด็กเกิดเห็นลูกหลานเกิดดีใจไหม ดีใจ ดีใจสุดๆเลยใช่หรือไม่ ดีใจจนน้ำตาไหลเลยใช่หรือไม่ ดีใจสุดๆเลย อะไรที่เกิดขึ้นมา อะไรเกิด
ความทุกข์เจ้าค่ะ
ใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไร มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ เพราะนั้นจะไปหาอะไรในโลกนี้จะหาความสุขเจอไหม ไม่เจอ ไม่เจอความสุขเลยในโลกนี้ไม่มีความสุขเลยมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป โลกนี้ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปร่างกายนี้ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปใช่หรือไม่มีแต่ของเกิดดับมีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาพระองค์จึงไม่ทรงสรรเสริญบุคคลที่แสวงหา อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ทรงสรรเสริญ ไม่สรรเสริญบุคคลที่ไปแสวงหาของไม่เที่ยง นะ เพราะอะไรจึงไม่สรรเสริญ ทำไมจึงไม่สรรเสริญ ทุกคนมันยากตรากตรำทำงานหนักใช่ไหม ไปหาโลกไปหาทรัพย์สมบัติหาบ้านหาช่องหาคนรักหาของรัก เจอความสุขที่แท้จริงไหม ไม่เจอเพราะสิ่งนั้นเป็นยังไง ไม่เที่ยงไม่ทนไม่ใช่ตัวตนเราเขา สุดท้ายต้องเป็นยังไง แตกดับไปทั้งหมดแต่พระองค์ทรงสรรเสริญอะไร พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญอะไร ทราบไหม พระองค์ทรงสรรเสริญอะไร ผู้ที่แสวงหา
ความจริงเจ้าค่ะ
ความสุขที่
ความสุขที่เป็นจริง
เที่ยงแท้แน่นอน ถ้าไปแสวงหาความสุขที่ไม่เที่ยงจะสมหวังได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เลยนะ ถ้าไปแสวงหาความสุขที่ไม่เที่ยงจะไม่สมหวังได้เลย พระองค์จึงทรงสรรเสริญการแสวงหาความสุขที่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะถ้าเราแสวงหาเรามีโอกาสเจอไหม เจอ เพราะนั้นเนี่ยพระองค์ทรงสรรเสริญบุคคลที่แสวงหาความสุขที่เที่ยงแท้แน่นอนเพราะมีโอกาสที่จะเจอเพราะมันมีอยู่ จริง เพราะมันมีอยู่จริงถ้าไปแสวงหาสิ่งที่ไม่มีจริงจะพบไหม ไม่พบไปแสวงหาชีวิตไปแสวงหาโลกธรรมทั้งหลายเลย ลาภยศสรรเสริญกามสุขจะพบความสุขที่แท้จริงไหม ไม่พบมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีกามสุขมีสุขมีทุกข์ใช่หรือไม่ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการแสวงหาความสุขที่เที่ยงแท้แน่นอน อยู่ที่ไหนล่ะความสุขที่เที่ยงแท้แน่นอน อยู่ที่ใจ นะอยู่ที่ใจต้องกลับมาที่ ใจมาตามหาใจตนเองเจอหรือยังใจของตนเองเจอหรือยัง ต้องมาหาใจตัวเองให้เจอแล้วก็อยู่กับ ใจไม่ไปแสวงหาสิ่งนอกใจอีกแล้วเพราะมันไม่มีอยู่ จริง พอถามว่าใจคืออะไรไม่รู้ ใจเป็นยังไงไม่ทราบเพราะไม่เคยรู้จักใจของตนเองเลย ไม่เคยอยู่กับใจตนเองเลยมันมีแต่ไปคิดถึงเรื่องอื่นใช่หรือไม่ มีแต่ไปหาสิ่งนอกใจใช่หรือไม่ไปหารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใช่หรือไม่ จะเจอไหมถ้าไปหาความสุขแบบนั้นจะเจอไหม ไม่เจอเพราะมันมีอยู่จริงไหม ไม่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นความสุขที่มีอยู่จริงต้องไปแสวงหาที่ไหน ที่ใจต้องกลับมาที่ใจของตนเอง กลับมาที่ใจสิ่งที่เกิดของใจมีอยู่จริงไหม ไม่มีอยู่จริง เนี่ยต้องหยุดการแสวงหาให้ได้ถ้าหยุดการแสวงหาให้ได้ใจก็จะเป็นยังไง พอไหม พอ นี่ไงในหลวงสอนให้เป็นยังไง พอให้รู้จักพอ ให้ใจรู้จักพอให้มีความสันโดษ ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าคือความสันโดษคือความรู้จัก พอ นะรู้จักพอไม่ต้องแสวงหาอะไรแล้วเพราะว่าความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจนี่เองเนาะ อยู่ที่ใจนี่เอง เพราะนั้นคนที่แสวงหาใจของตนเองจึงพบความสุขที่แท้จริงได้ไหม ได้เพราะว่าอะไรจึงได้ เพราะว่าใจเป็นสิ่งที่มีอยู่ จริง เนาะ เพราะนั้นเนี่ยก็นั่นแหละ เราพยายามที่จะภาวนาให้มากเนาะ ภาวนาให้เยอะทำความรู้สึกให้มากๆอ้าวอนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่เป็นกุศล